ชวนคุณผู้ชมไปดูเรื่องของพลังงานสะอาดกันสักหน่อยค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าหลังจากที่เราเห็นโลกเข้าสู่ภาวะโลกร้อน แล้วก็เห็น Paris Agreement ที่มีการสร้างข้อตกลงขึ้นมานะคะกับประเทศสมาชิกนะคะว่าจะพยายามนะคะก้าวเข้าสู่ Zero Net Zero นะคะหรือว่าการที่เราเนี่ยจะพยายามกดอุณหภูมิของโลกไม่ให้สูงเกินกว่า 1.5 องศาเซลเซียส แล้วก็ให้การปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ภายในอนาคตอันใกล้ ล่าสุดเองดูเหมือนว่าแม้ช่วงโควิด -19 นั้นการใช้พลังงานจะกลับมาเป็นฟอสซิลมากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าส่วนของพลังงานสะอาดเองนะคะก็กลับมามีบทบาทอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวค่ะ ล่าสุดนะคะ Reuters ได้รายงานข้อมูลอ้างอิงจากทาง Ember นะคะซึ่งเป็นหน่วยงานวิจัยด้านสภาพภูมิอากาศแล้วก็พลังงานค่ะเขาบอกว่าในปีที่แล้วนะคะปี 2022 ที่ผ่านมา มีการพบว่าพลังงานลมกับพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมีอัตราการใช้เนี่ยเติบโตหรือตัว growth ของเขาเนี่ยคิดเป็น 12% ของการผลิตไฟฟ้าทั่วโลกนะคะซึ่งเพิ่มขึ้นนั้นเนี่ยมีการขยับขึ้น 12% ในปีที่แล้ว ในขณะที่ในช่วงปี 2021 เนี่ยขยับขึ้นมา 10% ขณะเดียวกันค่ะภาคพลังงานเองนะคะยังถือว่าเป็นภาคส่วนที่ปล่อยมลพิษสูงสุดมากเป็นประวัติการณ์เช่นเดียวกันนะคะเนื่องจากเป็นแหล่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ส่งผลต่อภาวะโลกร้อนด้วย ซึ่ง Ember เนี่ยไปศึกษาข้อมูลการใช้ไฟฟ้า 78 ประเทศในทุกๆปีเลยนะคะแล้วก็พบว่าปีที่แล้วเนี่ยมีความต้องการใช้ไฟฟ้าคิดเป็น 93% ของการใช้พลังงานทั่วโลก แล้วก็สัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนแล้วก็พลังงานนิวเคลียร์ท่านรวมกันแล้วเนี่ยคิดเป็นสัดส่วน 39% ของการผลิตทั่วโลกนะคะซึ่งถือว่าเป็นสถิติสูงสุดใหม่ ขณะที่พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะครองสัดส่วนเพิ่มขึ้น 24% แล้วก็พลังงานลมเนี่ยนะคะก็เพิ่มขึ้น 17% ด้วยกัน อัตราการเติบโตของพลังงานลมและแสงอาทิตย์ในอนาคตนะคะคาดกันว่าน่าจะสามารถเข้ามาทดแทนความต้องการไฟฟ้าที่จะเพิ่มขึ้นถึง 80% ของโลกอีกด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาจะเกิดวิกฤตด้านราคาก๊าซธรรมชาติทั่วโลกที่สูงขึ้น บางประเทศเองก็มีการเริ่มสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเก่าเข้ามาสำรองนะคะให้เพียงพอต่อความต้องการใช้พลังงานภายในประเทศ แล้วก็ทำให้การผลิตถ่านหินเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 1.1% ในปีที่แล้ว และมีการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงก๊าซลดลงไป 0.2% นะคะอย่างไรก็ตามการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากภาคการผลิตก็ยังเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับภาคการผลิตไฟฟ้ามีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น 1.3% นอกจากนี้ค่ะภาคพลังงานเองนะคะถือว่าเป็นภาคส่วนแรกเลยที่เดินหน้าไปสู่จุดหมายการปล่อยก๊าซสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero ภายในปี 2040 นั่นหมายความว่าลมกับแสงอาทิตย์เนี่ยนะคะจะต้องผลิตไฟฟ้าให้ได้ถึง 41% ของการผลิตไฟฟ้าทั่วโลกในปี 2030 ค่ะถึงจะเป็นไปได้ตามแผนนะคะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ใกล้เป้าหมายสักเท่าไหร่เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญยังไม่เพียงเท่านั้นค่ะจีนก็ถือว่าเป็นตัวแปรที่หลายคนจับตาอย่างใกล้ชิดโดย CNBC นะคะเขาก็ไปรวบรวมความเห็นของบรรดานักวิเคราะห์นะคะแล้วก็พบว่าสัดส่วนของพลังงานลมกับแสงอาทิตย์เนี่ยปัจจุบันนะคะกำลังการผลิตยังค่อนข้างช้าค่ะยังไม่มากพอต่อความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นทั้งหมดของโลกส่วนถ่านหินกับเชื้อเพลิงฟอสซิลอื่นๆยังมีบทบาทอยู่มากทีเดียวนะคะแล้วก็มีการปล่อยมลพิษสูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยค่ะแม้ว่าจะมีอัตราการเติบโตของพลังงานไฟฟ้ากับพลังงานแสงอาทิตย์กับพลังงานลมเพิ่มขึ้นแต่ว่าตัวการทำลายชั้นบรรยากาศจากตัวของ บรรดาพลังงานฟอสซิลก็ยังสูงอยู่เช่นกันนะคะปีที่ผ่านมานะคะอาจจะผ่านพ้นจุดสูงสุดไปแล้วจากมุมมองของนักวิเคราะห์ด้านพลังงานเกี่ยวกับการใช้พลังงานไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะหลังจากนี้เนี่ยหลังจากปี 2023 เป็นต้นไปเราคงเห็นพลังงานทดแทนเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะคะแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคของพลังงานสะอาดอย่างแท้จริงค่ะเพื่อจากว่าจะมาพลิกโฉมเศรษฐกิจโลกตั้งแต่การขนส่งไปยังอุตสาหกรรมอื่นด้วย มีการคาดการณ์นะคะว่าในปี 2023 นะคะตัวฟอสซิลเนี่ยน่าจะลดลง 0.3% แล้วก็จะลดลงเรื่อยๆในปีต่อๆไปในการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลมาเป็นส่วนของพลังงานนะคะส่วนที่จะมาทดแทนก็คือพลังงานลมกับพลังงานแสงอาทิตย์ที่จะเร่งตัวขึ้นนั่นเองค่ะโดยทางด้านของหลี่ซัวที่ปรึกษาด้านนโยบายอาวุโสของทาง Greenpeace East Asia นะคะบอกว่าจีนเองแม้ว่าจะมีบทบาทเป็นผู้นำด้านการขยายตัวพลังงานหมุนเวียนทั่วโลกแต่ว่าอีกด้านหนึ่งจีนเองเนี่ยแหละค่ะก็ถือว่าเป็นตัวเร่งสำคัญในการอนุมัติโครงการถ่านหินด้วยนะคะดังนั้นสิ่งที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดก็คือจะสามารถนำไปสู่การลดคาร์บอนได้อย่างแท้จริงมากน้อยแค่ไหนนะคะเนื่องจากว่าแม้จะมีการสนับสนุนพลังงานทดแทนแต่ในส่วนของพลังงานถ่านหินก็ยังไม่ได้ลดบทบาทลงแต่อย่างใดในแง่ของการนำมาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยเฉพาะกับประเทศยักษ์ใหญ่อย่างจีนด้วยเช่นกันก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่น่าสนใจนะคะว่าอย่างน้อยที่สุดอัตราการเติบโตของพลังงานลมกับพลังงานแสงอาทิตย์สูงสุดเป็นประวัติการณ์แล้วนะคะ growth rate เนี่ย 12% ทีเดียวเมื่อเทียบกับปี 2021 ที่ growth rate แค่ 10% นะคะแต่นัยยะก็คือจะต้องใช้พลังงานลมกับพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยรวมกันถึง 41% ค่ะถึงจะเข้าสู่ Net Zero ในปี 2040 ได้อย่างที่ตั้งใจแต่ว่าในวันนี้ก็ถือว่ายังมีการเติบโตที่แม้จะดีที่สุดในประวัติการณ์แต่ยังช้าอยู่มากในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานนั่นเองนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ